พ่อไก่สร้อยเพชร เลี้ยงลูกน้อยแทนแม่แม่ละ แม่แม่ไปฟักไข่หมดละ เกล็ดมณี ไปฟักไข่แล้ว ดวงฤดีก็เลี้ยงลูกน้อย สีสมรก็ไปฟักไข่ ตอนนี้ ลูกน้อยทั้งสี่ลูกของเกล็ดมณี มาเดินตามพ่อไก่สร้อยเพชร เจ้าเหมียวน้อยก็เดินมาหาหลวงปู่ พิชิตชัยกับทรัพย์ทวี พิชิตชัยกับทรัพย์ทวีเดินมาหาหลวงปู่ ทรัพย์ทวีไม่ใช่จิวหลิวแล้วนะคะ ทรัพย์ทวีจะเป็นสาวแล้วค่ะ ตอนนี้ได้สามเดือนแล้วเนี่ยเนาะ <laughs> ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีทรัพย์ทวีเก่งจังเลยโตเป็นสาวแล้ว เล่นกับใครเนี่ย บุญทอง บุญทองก็มา บุญทองก็มา พิชิตชัย พิชิตชัย จิวหลิวทรัพย์ทวีพิชิตชัยบุญทอง จิวหลิวว่า อย่าเรียกหนูจิวหลิวสิคะหลวงปู่หนูเป็นสาวแล้ว ต้องเรียกหนูว่าทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีค่ะ อ่าแล้วใครมานั่งบนโต๊ะนั่นน่ะ ใครมานั่งโต๊ะนี้ พี่ เจ๊ เจ๊พิสมัย พิสมัยค่ะ พิสมัยก็เดินมา นั่งแล้วก็ นอนเล่นบนโต๊ะนี่แหละ เจ้าไก่ สร้อยเพชรพาลูกน้อยเดินไปเดินมา อ่าบุญ น้องบุญส่ง น้องบุญส่งมาทางนี้เหรอ บุญส่งออกมาเล่นกับหลวงปู่ สายบุญทั้งหลายนี่ จอมกวนจอมป่วน ป่วนไปทุกเรื่องเลย นอนก็ป่วน นั่งก็ป่วนทำงานก็ป่วน ตามภาษาเหมียวๆเนาะเขายังเด็กอยู่เขาชอบเล่นอยู่หาที่ เล่นหาที่สนุก บุญชัยมาแล้วบุญชัย บุญส่งกับบุญชัยมาแล้ว ออกมาได้ทั้งนอกเร็ว บุญส่ง บุญส่งบุญชัยบุญชอบใครนอนอยู่ตรงนั้นอีกขวัญใจ พรขาว พรเงิน ใต้เก้าอี้นั้นเนาะ แล้วนู้นมีใครเลยมานู่นอีกโอ้บุญทวี บุญทวีอยู่ตรงนู้นส่วนทรัพย์ทวีอยู่ตรงนี้ ทรัพย์ทวีอยู่ตรงนี้อยู่กับพี่บุญทอง พี่บุญทอง อ่าบุญชอบไปแล้วบุญชอบ บุญชัยบุญชิดบุญชอบบุญส่งบุญทวี มาเล่นกับพี่บุญทองนี่เหรอ พี่บุญทองนี่นะ เล่นตรงนี้นะครับ เล่นตรงนี้นะครับหลวงปู่จะได้ทำงานเนาะ ถ้าตามหลวงปู่ไปตลอดหลวงปู่ทำงานไม่ได้แล้ว บุญชอบอะไรบุญชอบ บุญชอบสีจะอ่อนกับเขาเนาะสีชอบบุญชอบ บุญชอบ บุญชิด บุญส่งบุญทวี ใครอีก บุญชัย บุญชอบบุญชัยอยู่ตรงนั้น บุญส่งบุญทวีบุญ ชอบ บุญส่งบุญทวีบุญชอบอยู่ตรงนี้ เล่นกันตรงนี้ค่ะ ตามมาด้วยบุญชิด ตามมาด้วย บุญชูกับบุญชัย บุญชูมาแล้วบุญชู บุญชูขาจะขาวแถบหนึ่งขาลายแถบหนึ่ง ขาขาวสามขา มีขาลายอยู่แถบหนึ่ง <laughs> ขาลายอยู่แถบหนึ่งขาหน้าลายอยู่แถบเดียว บุญชูค่ะหนูชื่อบุญชูค่ะ บุญชิด บุญชิด บุญส่ง บุญส่งจอมอ้อนจอมกวนบุญส่งนี่อ้อนกวนนี่บุญส่ง บุญส่งค่ะ จินตลาอยู่บนโต๊ะจินตลากับพิสมัย พิสมัยจินตลาพิชิตชัย นอนอยู่ตรงนี้เหมียวใหญ่ๆเขาก็จะนอนพักผ่อนสบายๆ ส่วนเหมียวเล็กๆนี่ <laughs> เหมียวเล็กเหมียวน้อย อ้อนกวนหลวงปู่ทุกที่เลย ครับสำหรับคลิปนี้หลวงปู่ก็นำภาพอันน่ารักน่ารักของ น้องๆเหมียวให้กับ ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขอความสุขนี้จงถึงยังทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ โอ้ยเล่นตรงนี้เหรอ เล่นกันตรงนี้เล่นกันตรงนี้มีใคร ครบไหมครบไหมครบเลยทั้งครบแก๊งเลย ครบแก๊งเด็กน้อย เด็กน้อยครบแก๊งเลย เล่นกันตรงนี้ บุญชิดบุญชัยบุญชอบบุญชู บุญทวีบุญส่ง ครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุข จงมีแด่ทุกคนทุกท่าน สาธุ